กุญแจสำนักงานผมยังไม่ได้เปิดเลย
อืม แล้วมาปาใส่พี่ทำไมเนี่ย
ผมยังหาไม่เจอเลย
เก็บเลย
ไม่เอาอยู่ได้ เฮ้ยไม่เอางี้ดิโอ้โห เออเออขอบคุณมาก สำคัญน่ะแฉลงเนี่ยเออเดี๋ยวงัดหน้าเลยดิเออ
โอเค
เอองัดหน้าซะเลยเดี๋ยวงัดหน้างัดหน้า
<laughs>
เอางัดหน้าปะล่ะงัดหน้าปะล่ะ <laughs> เรามาทำอย่างนี้จะดีเหรอ
เอาแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร
โอเค
ต้องหาห้องสำนักงานอะยังไม่เจอเลย
ห้องสำนักงานใช่ปะ
ห้องสำนักงาน
ห้องผอ
ฝั่งนี้เหมือนยังไม่เคยไปนะพี่
ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
ไอทางยาวๆไอทางยาวๆน่ากลัวมัน
ฝั่งไหนวะก็แต่งตัวเหมือนกันอีก <laughs> ดูไม่ออก ว่าใครทางไหน
ไปไปกันเถอะ
โอเคไปด้วยกันไปด้วยกันไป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 
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แฮกห้องนี้ต้องแฮก
ห้องนี้จริงได้จริงได้
เอ๊ะอ้ายตัวอะไรตัวอะไรอ้าวมามามาตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เกมนี้มันทำให้ระแวงมากว้าย
อ้าวตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเย้เอเลี่ยน
เฮ้ยตีตีตี อะไรวะ
เอเลี่ยนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮล
โอ้ยแม่งเอ้ยมันเอเลี่ยนว่ะ
เฮ้ย